การฮิวครับผมนะเขี้ยวเหล็กมังกรพิษครับผมนะ มังกรพิษคำรามกูต้องมาแล้วเพื่อนดาบพิษสังหารปู จึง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 ตึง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  เออเริ่มจะเดินได้แล้วครับอาการขาก็เริ่มจะดีขึ้นมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมคือผมเริ่มจะกลับมาเดินได้แล้วหลังจากที่แหกไปตอนที่ไปรายการโชว์วิดีโอนี่น่าจะประมาณเกือบสามเดือนแล้วนะครับผมนะก็เริ่มจะกลับมาแล้วนะครับตอนนี้ ก็ดีขึ้นนะครับมีคนทักมาใน Facebook ถามว่าพี่แป๊ะขาเป็นไงบ้างดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยคือผมก็ขอบคุณมากทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็มีน้องๆทักมาถามด้วยว่าพี่แป๊ะจะทำคลิป Fairy Tail อีกไหมนะครับเขาบอกว่าจะมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมนะน้องคนเนี้ยนะครับผมก็เลยมาทำการเล่นแต่ว่าเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะผมเล่นเป็นเซิร์ฟเวอร์สิบห้านะซึ่งก่อนหน้านี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ห้านะครับแล้วผมสู้เขาไม่ค่อยได้ครับผมนะซึ่งผมก็หยุดเล่นไปประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งน่าจะได้นะครับทำให้แบบเลเวลตามไม่ทัน quest ตามไม่ทันด้วยนะครับเพราะว่าทุกวันก็จะมีเรื่องของกิจกรรมตรงนี้เห็นไหมครับกิจกรรมเนี่ยคุณจะมาทำได้ตลอดเลยนะครับกิจกรรมปราบปีศาจคุ้มกันนักข่าวหรือว่าถ้าสมมติคุณเคยคุ้มกันนักข่าวไปแล้วเนี่ยคุณก็มาที่กิจกรรมพิเศษแล้วก็มาที่โหมดพักร้อนได้เห็นไหมครับผมนะแล้วก็กดไปเลยนะครับกด auto ไปเลยมันจะใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีอันนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วบนโลกใบนี้นะครับแล้วถ้าหากว่าคุณ login ใหม่ตอนเนี้ยจะมีตัวละครใหม่ครับผมนะนั่นก็คือก่อนหน้านี้ครับผมนะเราต้องสวีดัสสวัสดีครับผู้ชมท่านอยู่กับผม ดูดแหนมครับผมนะขั้นแรกผมเล่นผ่านแอปพลิเคชัน แอล ดี Player นะครับผมนะเออนั่นก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่จำลอง Android บนคอมนะใครที่อยากจะโหลดก็สามารถโหลดได้เลยลิงก์ด้านล่าง description แล้วก็มีลิงก์โหลดในโทรศัพท์ด้วยก็สามารถโหลดได้ใครที่ยังไม่มีเกมนี้นะแล้วอยากจะลองเล่นแต่หากว่าใครยังไม่ได้เคยดูเกม Fairy Tail เนี่ยคุณสามารถที่จะไปดูได้ก่อนนะเออเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใครที่ยังไม่ดูเคยเคยดูอนิเมะเรื่อง Fairy Tail นะสามารถไปดูได้ก่อนเพราะว่าเป็นอนิเมะที่สนุกเหมือนกันนะแล้วก็นี่เป็นเกม Fairy Tail Forces Unite ครับผมนะซึ่งค่อนข้างที่จะอลังการงานสร้างมากคือคลิปนี้ผมบอกเลยว่าผมเติมไปค่อนข้างที่โคตรจะเยอะมากๆจริงๆครับท่านผู้ชมโอ้โห ผมบอกเลย comeback is fucking real ดูจาก วี ไอ พี ก็ได้การรู้แล้วว่ากูโกรธแค่ไหนครับผมนะ คือในรหัสนี้นะครับผมนะผมคิดว่าเราจะมาลองทำแบบสุดเหวี่ยงกันบ้างดีกว่าครับผมนะโดยการที่เงินเดือนมันเพิ่งจะออกมาอาทิตย์ที่แล้วกูก็เอามาถล่มที่เลยครับผมนะไอ้สัตว์เอ้ยงามไส้เพราะฉะนั้นผมไม่ขออะไรมากผมขอแค่กำลังใจคนละหนึ่งไลค์ใครดูใน Facebook เนี่ยผมขอคนละหนึ่งแชร์นะครับผมนะและอย่าลืมครับผมกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะเอออย่าลืมแอปพลิเคชัน แอล ดี Player ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้ก็โหลดเข้าไปเลยนะครับผมนะโอเคถ้าหากว่าพร้อมแล้วตัวละครใหม่ที่จะได้ก็คือจะเป็นตัวเอ่ออีริกครับผมนะหรือว่าคอบร้านั่นเองครับเอริกอีริกหรือว่าฉายาคอบร้านะเป็นซาลาเมนเดอร์สายพิษครับผมนะก็คือเขาเอาเป็นซาลาเมนเดอร์เทียมนะเขาเอาราคิมาหรือว่าราไคมาเนี่ยยัดเข้าไปในตัวเขาเหมือนกับรักซัสครับผมนะซึ่งเป็นซาลาเมนเดอร์เทียมเหมือนกันนะครับซึ่งความโหดของเขานี่ก็คือเขาสามารถที่จะ ได้ยินนะครับผมนะได้ยินเสียงค่อนข้างที่จะแบบโหดมากโหดถึงขนาดแบบว่าสามารถได้ยินอนาคตครับผมนะของนัตสึในขณะที่เขาสู้กันอยู่นะครับผมนะได้ยินว่านัตสึจะทำอะไรนัตสึจะปล่อยนัตสึจะบินไปทางนู้นทางนี้คือสามารถได้ยินก่อนล่วงหน้าเลยนะครับผมนะนั่นแหละครับท่านผู้ชมแล้วก็คุณสามารถเข้ามาเนี่ยคุณก็ได้ฟรีหนึ่งกล่องเลยนะเป็นตัวเออเป็นกล่องที่เอาไว้แบบสุ่ม Cobra ครับผมนะสุ่มอีลิกกันเองผมจะขอเรียกเขาว่า Cobra แล้วกันนะครับผมนะโอเคคือความใฝ่ฝันของเขาก็คืออยากจะได้ยินเสียงของเพื่อนของเขานะครับผมนะเพื่อนเขาก็คือจะเป็นเจ้างูนะเจ้างูคิวเบเรียสครับผมนะคืองูตัวนี้ก็จะมีปีกด้วยแล้วก็จะบินได้ด้วยนะครับผมนะก็เอาง่ายๆครับผมถ้าหากว่าอยากจะได้ Cobra คุณก็มาที่ร้านค้าตรงนี้เห็นไหมครับผมนะจะมีเรื่องของเป็นโปรจำกัดเวลานะครับผมนะก็คือจะเป็นกล่องจอมเวท Cobra ครับผมนะ Cobra ถามว่าเป็นตัวละครไหนเรามาที่จอมเวทด้านล่างขวาครับผมนะแล้วก็เลื่อนลงไปดูเลยครับผมนะจะเป็นจอมเวทระดับ S นะครับผมนะเออก็คือจะเป็นอยู่ในแก๊งของโอราเชียนเซสครับผมนะคือโอราเชียนเซสเนี่ยก็คือจะเป็นเออเป็นหนึ่งในกิลด์แห่งความมืดครับผมนะเป็นระดับมหาอำนาจแห่งสมาพันธ์บาลานซ์นะครับผมนะคือจะโหดมากจริงๆนะท่านผู้ชมก็จะมีเป็นเลขของเขานะมีเป็นแก๊งของเขามีเป็น code name ของเขาด้วยนะครับผมนะใครที่ยังไม่ดูก็ไปติดตามดูกันได้นะครับผมนั้นเนี่ยนี่ก็เท่มากเลยตัวละครเขานะฮะตอนแรกผมเลยจะสั่งชุดเลยนะแต่ว่าเป็นชุดแบบในเวอร์ชั่นที่ยังไม่ทำสคริปต์นะครับผมนะเออเป็นชุดชุดเก่าของเขานะครับผมนะกะว่าจะสั่งเลยนะตอนแรกนะครับแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงมากผมก็เลยแบบยังไม่เอาดีกว่านะมารีวิวกันแบบนี้เลยดีกว่านะครับและสรุปเขาก็ได้เอาเข้าอยู่แล้วนะตัวนี้คือผมก็เล็งไว้แล้วนะครับผมก็ได้ทำแบบทำเพราะว่าสคริปต์ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับผมนะสคริปต์แบบเออตัวละครแต่ละตัวนะครับผมด้วยด้วยความที่เราชอบนะครับผมนะเออก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเหมือนกับ One Piece นะผมชอบดูมากเลยนะ One Piece Fairy Tail ครับผม นารูโตะอะไรเงี้ยดราก้อนบอลเนี่ยครูโคตรชอบเลยครับผมท่านผู้ชมในในตระกูลตระกูลอนิเมะที่มันดังๆเนี่ยเราก็ชอบหมดนะเราก็ดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเอาไอ้นี่กันก่อนละกันนะครับผมนะ Cobra ให้ได้ก่อนละกันนะเจ้าอีลิกของเรานะครับมาที่ร้านค้าครับผมแล้วก็โปรจำกัดเวลานะครับผมนะโอเคเรามาทำการซื้อไปสักเอ่อห้าสิบกล่องกันละกันนะผมห้าสิบกล่องโอเคซื้อไปเบาๆคือขอให้ได้ละกันนะห้าสิบกล่องเนี่ยนะอย่าอย่าอย่าแบบอย่าขี้ไก่ให้กูเลยนะครับผมนะเออขอหน่อยละกันห้าสิบกล่องโอเค วิธีการเปิดแล้วก็คลิกย้ำๆไปนะครับผมนะนี่นี่นี่ชิ้นส่วน Cobra มาสองอันครับผมนะสามสองหนึ่งสี่เจ็ดอันโป้งเข้าไปครับผมนะ ชิ้นส่วน Cobra มีสิบอันกูต้องใช้กี่อันวะเนี่ยงานไส้กูถึงจะได้มึงมาครอบครองเนี่ยชิบหายเรายังไม่ได้นะครับผมนะผมไม่ขออะไรมากครับผมนะเราไปอีกสักห้าสิบไป สักห้าสิบเบาๆไปขำๆไปโป้งเข้าไปครับผมนะโอเคขำๆไปขำๆกูบอกเลยกูขำแต่ตอนนี้กูเริ่มจะขำไม่ออกนะครับผมนะโอเคอย่าใช้เยอะขอร้องให้กูเก็บไว้ใช้คลิปหน้าบ้างครับผมนะโอเคซัดเข้าไปปุ๊บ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 เฮ้ย มันจะมาแค่ชิ้นส่วนไม่ได้นะคือเดี๋ยวชิ้นส่วนเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อใช้เพิ่มค่าคู่หูจอมเวทคอบบ้าหนึ่งร้อยแต้มและเสริมความ และเสริมความสามารถให้จอมเวทหากใช้ชิ้นส่วนสามสิบชิ้นสามารถรวมเป็นการ์ดได้ครับผมนะเราขาดอีกห้าใบไอ้บ้าเราไปอีกห้าสิบไปขำๆไปไอชิ้นนี้ก็เริ่มไม่ขำแล้วเนี่ยไอ้ฮะโอเคแต่ก็ต้องขำอยู่กูยังหัวเราะอยู่ <laughs> กูยังหัวเราะได้อยู่เห็นไหมท่านผู้ชม <laughs> ไปอีกกับหนึ่งสองสามมาครับผมซัดเข้าไปเลย เออและได้อีกกี่ใบโอ้โหห้าสิบแม่งได้มากี่ใบเก้าใบ โอ้โหชิ้นส่วนสามสิบแล้วครับผมนะโอเคเราก็มาทำการกดย่อยหรือรวมการ์ดครับผมนะคุณต้องการใช้ชิ้นส่วนสามสิบเพื่อแลกเป็นการ์ดคอบบ้านหนึ่งใช่ไหมครับผมนะโอเคกูต้องการอยู่แล้วใช้งานโซกราเบ รับสมัครมาเลย ฟักกันดิเชต <laughs> เป็นมังกรพิษคำรามนะโจมตีด้วยมังกรพิษคำรามสร้างความเสียหายศัตรูสามคนนะครับเขี้ยวแฝดมังกรพิษนะครับผมปล่อยพิษทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตนะครับแล้วก็หมัดเหล็กมังกรพิษครับผมคอบร้าโจมตีด้วยหมัดที่อาบด้วยพิษครับผมนะคือทุกอย่างจะเป็นด้วยพิษนะนักสืบก็โดนพิษเหมือนกันนะอันนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับที่เขาดวลกันนะครับผมโอ้โหอลังการงานสร้างมากเราทำการกดใช้งานเลยครับผมแล้วก็ยัดเข้าไปครับผมนะเออเศษ <laughs> ยัดเศษเข้าไปหน่อยแล้วก็เดี๋ยวมาดู skill ของกอบล่ากันนะครับว่าความเถื่อนของเขาเนี่ยจะดิบขนาดไหนนะครับผมนะโอเค เราเอาเจ้าคอบบ้ายัดไปนะครับเลเวลสองนะฮะยืนหน้าเลยนะครับเฮ้ยผมเอาไอ้นี่ออกดีกว่าวีได้เจนออกนะครับเออเขาเป็นสาย heal กับเวนดี้นะเพราะว่ามาคารอฟของผมเนี่ยคือเลเวลก็ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะครับเนี่ยเลเวลมาคารอฟผมคู่หูเลเวลสามมันก็ จะแรงหน่อยนะครับผมนะส่วนเอลซ่าสกาลิสก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มกันที่หลังอีกเพิ่ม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  status นะครับโอเคเรามาดู skill กอบร้ากันดีกว่านะครับผมนะความโหดของเขาผมขอมังกรพิษคำรามแล้วก็หมัดมังกรพิษโลกานะเดี๋ยวกูอ่านเดี๋ยวกูลืมเดี๋ยวกูลืมชื่อ skill ครับผมนะกูอ่านท่าก่อนนะผมนี่มังกรพิษคำรามเขี้ยวแฝดมังกรพิษครับผมนะสร้างความเสียหายสามตัวแล้วก็หมัดเหล็กมังกรพิษครับผมนะโอเคกูได้จะจำได้แหละกูกลัวลืมครับผมไป มาครับผมนะก็บ้าเคกูมาแล้วครับผมนะไปของเราก็เออเอาเป็นโจมตีเปิดก่อนละกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวโจมตีเปิดก่อนละกันยิงยิงเข้าไปแล้วก็เดี๋ยว ครั้งต่อไปนะครั้งต่อไปเราจะทำการฮิวนะครับผมนะโอเคยิงปล้มเปิดก่อนนะยิงกระจอกอยู่แล้วของเราฮิวแรงครับผมนี่หมัดเขาเรียกว่าเขี้ยวเหล็กมังกรพิษครับผมนะโอเคใช้ได้ครับปุ๊บขอบบ้ากูโดนตบครับผมโอ้โหโอ้โหมึงตีหน้าเขาบ้ากูตายิ่งบอดอยู่ไอ้สัตว์นี่มึงตีตากูเหรอเขาเรียกสามีตีตาอย่างนี้โอ้โหโอ้โห โอ้โหทุบกูโอ้โหมึงรังแกเวนดี้ผู้หญิงกูเหรออีจิกกัดอย่าให้กูโกธานะเว้ยโอ้โหมันช็อตกูมาคารอฟเรเยอร์เอาหน่อยเว้ยสู้มันหน่อยเฮ้ยนี่พลังแห่งการฮิวครับผมนะเขี้ยวเหล็กมังกรพิษครับผมนะ เข้าไปเป็นไงล่ะ ฟันโลฟันโลกาคอขาดเข้าไปครับผมนะ จับไข่มาดมโอ้โหไข่โคตรหอมเลยเฮียหอมจนกูมึนเลย <laughs> อูเอลซ่าสกาเลตครับผมนะ วงล้อสวรรค์โลกาพิภพ โอ้โห Cobra กูโดนอีกแล้วไอ้สัตว์มึงทำอย่างนี้เหรอมังกรพลิกคำรามเลย Cobra ใช้ท่านั้นออกมา เฮ้ยฮิวไปก่อนทีนึงเบาๆครับผมนะเขี้ยวแฝดครับผมนะเขี้ยวแฝดมังกรพิษครับผมนะ โอ้โห กูแม่งคือเขี้ยวแฝดมังกรพิษไอ้สัตว์ ซาลาแมนเดอร์เฮ้ย มึงใช้พลังแห่งความโหดกว่านี้หน่อยดิเพื่อน เฮ้ยอุ้ยมึงตีเวนดี้กูเหรออีจิกโอ้โหไฟช็อตโกมีอีลิงอีลิงกัง หิวไป ฟูมโอเคสวยโอ้โหหมัดเด็กมังกรพิษสกัม <laughs> พลังแห่งสกัมโลกาครับผมนะมึงมังกรพิษคำรามดิมึงจะมาห่วงอะไรวะมึงอยู่ในคอมึงเนี่ยมึงคำรามมาเลย หากินพิษเข้าไปคือความโหดของเขาก็คือลูกน้องเขานะคิวเบเรียสเนี่ยเขาเป็นงูใช่ไหมสามารถที่จะคายพิษออกมาให้เขาแดกได้ด้วยนะเออคือซาลาแมนเดอร์ตัวไหนได้กินอะไรของตัวนั้นเข้าไปเนี่ยก็จะโหดขึ้นอย่างเช่นนัตสึเป็นซาลาแมนเดอร์ไฟก็กินไฟเข้าไปก็จะโหดขึ้นนะครับผมนะ โอ้โหเขาเรียกว่ากรงเล็บมังกรพิษอีกแล้วครับผมนะอืมอย่างเช่น Cobra ก็ถ้าถ้ากินพิษเข้าไปก็จะ เออมีพลังมากขึ้นลักซัสก็ต้องแดกสายฟ้าเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับกาซิลก็แดกเหล็กนะครับผมนะคือจะมีหลายตัวนะครับ เดี๋ยวงวดหน้าก็จะมากาซิลแล้วกันนะครับผมเราจะมาตามล่ากาซิลกันนะครับผมนะเอออยากให้ผมจัดกาซิลบอกเลยละกันนะครับผมนะคอมเมนต์บอกเลย เขี้ยวแฝดอีกแล้วมึงจะมังกรพิษคำรามมึงจะตายไหม มึงพิษแบบ ฟอนโดเดย์ให้กูดูหน่อยเด้ไอ้เวน ฟอนโดเดย์มาเด้ อีลิงกังกูตุ๊กตุ๊กตุ๊กกูก็ฮิวอย่างเดียวครับผมนะเขี้ยวแฝดอีกแล้วครับผมนะมึงขยันเขี้ยวแฝดจังแล้วอีจิกอีนี่นี่มึงมี skill อื่นไหมเนี่ยเพื่อน เฮ้ย ไอ้ห่า กำเวกกำบลากูเนี่ยโอ้โหโอ้โหกูชนะแล้วล่ะยังไม่ทันได้มังกรพิษคำรามเลยครับผมนะจริง มาเหลือตัวเดียวลงแขกแม่งเลยเขี้ยวแฝดอีกแล้ว มึงจะไม่ มึงจะไม่มังกรพิษคำรามหน่อยเหรอวะเออโอ้โหเอลซ่าสกาเลตท่านี้แม่งโคตรแรงเป็นท่าโจมตีเดียวน้ำจะแรงหมดนะครับผมนะโอเคผมก็เล่นผ่านแอป แอล ดี Player นะเห็นไหมนะว่ามันจะ auto ได้ด้วยเห็นไหมครับแต่ผม auto อยู่ตอนนี้เห็นไหมครับเนี่ยดูดิครับเออผมก็กด quest auto ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะสบายหน่อยนะครับนี่ เออเห็นไหมครับ เนี่ยเดินมาแล้วก็กด auto เองเลยนะครับผมนะเออสมาชิกไอเซนวอลโอ้โหพวกไอเซนวอลว่ะ ระวังด้วยเพื่อน กูจะกระทืบพวกมันเว้ย แล้วซื้อ <laughs> โอเคเจอคาคาเงยามะครับผมนะ <coughs> มา โอ้โหเยอะครับผมนะมามังกรมังกรพิษคำรามกูได้สยายแล้วครับผมนะโอเคได้ได้ได้โชว์แล้วครับผมนะโอเคกูขอใช้ skill ไปก่อนละกันครับผม ยาพิษสังหารโลกาไป ไม่ต้องหิวแล้วรอบนี้ เออ เอลิกอยอยู่ไหนเอลิกอยตัวที่ใช้เขี้ยวนะครับเขี้ยวนะครับผมนะนี่เขี้ยวอีกแล้วครับผมนะกูเขี้ยวอีกแล้วมึงจะพิษทำไมมึงไม่พิษสักทีวะไอเวนฮาจิกกงล้อโอ้โหกงล้อสวรรค์โลกาตีมังกรไฟคำรามต้องอย่างนี้ดิเพื่อน มังกรเพลิงคำรามใหม่ฮะ มังกรพิษคำรามใหม่อุ้ยโอ้โหพลังแห่งเงาจิกกัดโลกาครับผมนะอ่าเอาโอ้โหไม่ใช้ปังตอตบหน้ากูอ้าวมึงตบไอ้แก่กูเหรอฮึ เฮ้ยมึงตบมาสเตอร์มากาลอฟกูเหรอ fuck มึงเล่นกับมากาลอฟกูเหรอจิกอัดแกให้น่วมเลยเอออัดแม่งเลยนักซื้อกระทืบแม่งเลยอยากพลิกยิงเข้าไปเอะอะก็ว่ารักเอะก็คิดถึงจะจะไม่แค่แสงไม่เคยเข้าใจยาพิษ <laughs> คนละยากันงานไส้อันนี้มันยาพิษในเกมมันนั้นยาพิษพี่ตูนครับผม <laughs> โอเค ยังไงโอ้โหโดนโจมตีอีกแล้วพี่น้องครับผมนะจอมเวทกับปลา จอมเวทกับปลา มังกรพิษคำรามกูต้องมาแล้วเพื่อนไปยาพิษสังหารปูม มังกรพิษคำรามโคตรเท่ครับผมผู้ชมต้องอย่างนี้ดิ มังกรพิษคำรามเออมังกรเพลิงคำรามไอ้สัสเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวรอบหน้านะผมจะเอาเออพวกดราก้อนสเลเยอร์ทั้งหมดมานะแล้วให้แม่งคำรามทุกตัวครับผมนะเออมังกรลมคำรามบอมกูเอามังกรสายลมคำรามทุกตัวต้องคำรามให้กูกูชอบคำรามเว้ยมึงยังต้องคำรามให้กูเคี่ยวอีกแล้วมึงจะขยันเคี่ยวหาปีมึงเอออีกับบ้าอีจิกเวทรักษาฮิวนี่วาลิเบอรี่มาครับผมนะรักษามาเลยคนละคนละเรื่องกันนะฮะนั่นมันวันพีชครับผมนะอือตบกูมึงตบกูเหรอมึงช็อตกูเหรออีจิก มังกรพลิกคำรามมาหน่อยครับป้า เขี้ยวแฝดขี้ไก่กูกูเลยครับผมท่านผู้ชมนะฮะ <laughs> กูจะปวดหัวเลยครับผมนะอือกงจักปักปักปักทานี้โคตรแรงครับผมเอลซ่าความน่ากลัวของ เอส เอส นะครับผมนะ เออจอมเวทดับ เอส เอส ครับผมนะ ตบครับผมเจอลิงจังกูตบหน้าหงายครับผมนะ ยิงพิษไปมังกรพิษคำรามมังกรมังกรขวนคำรามครับมึงต้านเวทเหรออ่ะดิมึงต้านเวทเออพวกกูเป็นเวทกันหมดละเอาดินัดซื้อปั๊มโอ้โหหมัดไฟเข้าไปยังเป็นเวทครับผมนะต้านเวทเหรอมึงต้านเวทเหรอเออมึงต้านไป ฮึเขี้ยวแฝดอีกดิเออกูขยันเขี้ยวแฝดจังไม่เห็นจะแรงเลยเขี้ยวแฝดไอ้เหี้ยมึงจะแอคทำไมเนี่ยเฮ้ยอีก๊อบบ้าอีจิกกัด งามไส้เออนั่นแหละท่านผู้ชมโอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะกับ Fairy Tail Cobra ในคลิปนี้ครับผมนะก็เพียงแค่คุณกดไลค์ Subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณได้เป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วเจอเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนขอบคุณมากจริงๆครับผมนะสวัสดีครับ
The สุด ฉันเหมือนกับคนที่ตาย วันที่ไม่มีเธอทำไมกูเจ็บช้ำ กูนั่งฟังเพลงรักเพลงอกหักแม่งทุกวัน น้ำในตาของกูมันไหลออกมาทุกๆคำยังคิดถึงเธอตลอดเธอแม่งมุดหัวอยู่แห่งวันไหนกันกูพร่ำเพ้อถึงเธอตลอดเวลา ช่วงชีวิตที่ได้